วันนี้เทศบาลตำบลพังโคนชวนทุกคนมาดูไอเดียการลดขยะต้นทางที่เรียกว่าธนาคารขยะกันครับที่ทำได้ทั้งในชุมชนใหญ่เล็กวัดและใช้ในโรงเรียนได้อีกด้วย เทศบาลตำบลพังโคนจังหวัดสกลนครมีพื้นที่ หกจุดหกหก ตารางกิโลเมตรมีประชากรเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หกพันสามร้อยสามสิบเจ็ด คนมีประชากรแฝงมากกว่า หนึ่งหมื่น คนเทศบาลตำบลพังโคนเป็นชุมชนเมืองที่มีการเติบโตแบบก้าวกระโดดเนื่องจากเป็นศูนย์กลางการคมนาคมที่เชื่อมต่อไปยังจังหวัดบึงกาฬจังหวัดอุดรธานีมีธุรกิจขายส่งขายปลีกตั้งอยู่เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครและวิทยาลัยเทคโนโลยีพังโคนพาณิชยการด้วยปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลให้ปริมาณขยะมูลฝอยในเขตเทศบาลมีจำนวนเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากซึ่งเทศบาลตำบลพังโคนมีพื้นที่ฝังกลบขยะจำนวน สี่สิบเก้า ไร่สามงาน ห้าสิบเก้า ตารางวาตั้งอยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลไหหยองก่อสร้างเป็นศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยรวมแห่งที่สามมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใกล้เคียงนำขยะมากำจัดจำนวน สิบสาม แห่งได้เปิดดำเนินการฝังกลบขยะมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภายใต้นโยบายของเทศบาลตำบลพังโคนเมืองต้นแบบสิ่งแวดล้อม เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ธนาคารขยะจึงเกิดขึ้นภายใต้โครงการเก็บขยะสะสมเงินทองคุ้มครองอนาคตซึ่งเกิดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์หลักคือลดขยะต้นทางให้มากที่สุดเพื่อยืดอายุบ่อขยะให้ใช้งานได้นานที่สุดและปลูกฝังวินัยการคัดแยกขยะให้เกิดขึ้นในหมู่ประชาชนชาวพังโคน ขั้นตอนการจัดตั้งธนาคารขยะโดยมีการประชุมปรึกษาหารือร่วมกับชุมชนในเขตเทศบาลทั้ง สิบเอ็ด ชุมชนเพื่อกำหนดหลักเกณฑ์การรับซื้อขยะสิทธิประโยชน์ผลตอบแทนโดยธนาคารขยะของเทศบาลตำบลพังโคนกำหนดหลักเกณฑ์ดังนี้หนึ่ง สมาชิกคือครัวเรือนในเขตเทศบาลหนึ่งครัวเรือนเป็นหนึ่งสมาชิกโดยใช้สำเนาทะเบียนบ้านเป็นเกณฑ์ สอง สวัสดิการที่ได้รับหากสมาชิกจำหน่ายขยะครบหกเดือนแล้วมีสมาชิกในครัวเรือนเสียชีวิตจะได้เงินค่าฌาปนกิจรายละ ห้าพัน บาท สาม ในการซื้อขยะแต่ละครั้งสมาชิกแต่ละรายจะต้องขายขยะมูลค่าอย่างน้อย สิบ บาทต่อครั้ง สี่ สมาชิกธนาคารขยะจะต้องขายขยะติดต่อกันไม่น้อยกว่า หก เดือนหลังจากนั้นในรอบ หก เดือนสมาชิกจะขาดการขายขยะได้ไม่เกิน หนึ่ง ครั้งในรอบ หก เดือน ปัจจุบันเทศบาลตำบลพังโคนมีสมาชิกธนาคารขยะจำนวน ห้าร้อยห้าสิบเก้า ราย ซึ่งการเป็นสมาชิกเป็นแบบสมัครใจใช้หลักฐานในการสมัครสมาชิกเป็นสำเนาทะเบียนบ้านและสำเนาบัตรประชาชนสามารถสมัครได้ทุกวันในวันเวลาราชการที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลพังโคนโดยไม่มีค่าสมัครใดๆซึ่งเทศบาลจะมอบสมุดธนาคารขยะให้กับสมาชิกคนละหนึ่งเล่มเพื่อบันทึกข้อมูลการฝากถอนเมื่อมีการซื้อขายขยะ เงื่อนไขการถอนเงินค่าซื้อขายขยะโดยสมาชิกจะสามารถถอนเงินค่าขายขยะได้จะต้องมีเงินในบัญชีเกินสามร้อยบาทขึ้นไปซึ่งเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเจ้าหน้าที่ธนาคารโดยจะเบิกถอนได้เฉพาะวันจันทร์กับวันอังคารเท่านั้นจากการดำเนินงานที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธนาคารขยะเทศบาลตำบลพังโคนได้มีการเบิกจ่ายเงินช่วยเหลือฌาปนกิจครอบครัวของสมาชิกจำนวน สองร้อยสิบสาม รายเป็นเงิน หนึ่งล้านหกหมื่นห้าพัน บาทเงินฌาปนกิจดังกล่าวธนาคารขยะเทศบาลตำบลพังโคนนำมาจากกำไรจากการขายขยะในแต่ละครั้งโดยไม่ได้หักจากค่าขายขยะของสมาชิกแต่อย่างใด โดยหลักการจะมีข้อตกลงกับสมาชิกว่าเงินค่าฌาปนกิจ ห้าพัน บาทเกิดจากค่าขายขยะของสมาชิกเนื่องจากในการซื้อขายขยะจากชาวบ้านในแต่ละครั้งผู้ออกรับซื้อคือพนักงานเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจะทำการคัดแยกขยะก่อนนำไปขายให้กับร้านค้ารับซื้อของเก่าจึงทำให้มีกำไรจากการซื้อขายขยะธนาคารขยะเทศบาลตำบลพังโคนได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นรูปแบบที่ใช้เจ้าหน้าที่เทศบาลเป็นผู้ดำเนินการออกรับซื้อขยะและนำไปจำหน่ายตลอดจนทำหน้าที่เบิกจ่ายเงินให้กับสมาชิกโดยใช้วันปฏิบัติราชการปกติคือทุกวันพฤหัสบดีของทุกสัปดาห์หลังจากเก็บขยะมูลฝอยตามปกติจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะออกรับซื้อขยะตามชุมชนต่างๆเป็นที่ทราบกันโดยวันพฤหัสบดีแรกของเดือนจะออกรับซื้อณชุมชนบ้านใหม่และชุมชนหนองสะพังวันพฤหัสบดีที่สองของเดือนออกรับซื้อณชุมชนโพแงนและชุมชนเจ้าปู่ทองแดงวันพฤหัสบดีที่สามของเดือนจะออกรับซื้อที่ชุมชนศรีจำปาหนึ่งชุมชนศรีจำปาสองชุมชนบ้านทุ่งชุมชนหนองสิมและวันพฤหัสบดีที่สี่ของเดือนจะออกรับซื้อที่ชุมชนตลาดชุมชนลอนดอนและชุมชนโพชัยโดยสรุปสมาชิกแต่ละครัวเรือนจะได้ขายขยะเดือนละหนึ่งครั้ง
สวัสดีครับ ผมนายกฤษดาวงศ์กาฬสินธุ์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลประโคน ธนาคารขยะของเทศบาลตำบลประโคน ดำเนินการและขับเคลื่อนโดยเจ้าหน้าที่ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเป็นการลดขยะต้นทาง โดยพี่น้องประชาชนทำการคัดแยกขยะที่บ้าน และเทศบาลรับซื้อขยะ แล้วนำมาคัดแยก พร้อมจำหน่าย ซึ่งผลกำไรของสุทธิ เทศบาลได้นำเข้ากองทุนโครงการ เป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายที่เห็นชัดเจน
หลังจากดำเนินการธนาคารขยะทำให้ภาวะขยะล้นถังหายไปเกิดวัฒนธรรมใหม่ในหมู่ชาวพังโคนและครัวเรือนจะรู้จักคัดแยกขยะพบเจอขยะที่ไหนทุกคนจะเก็บเอาไว้ขายเรามุ่งหวังว่าธนาคารขยะเทศบาลตำบลพังโคนภายใต้โครงการเก็บขยะสะสมเงินทองคุ้มครองอนาคตจะเป็นกิจกรรมที่ทรงคุณค่าสร้างสำนึกที่ดีในการจัดการขยะให้เกิดขึ้นกับชุมชนชาวพังโคนต่อไป